สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
360 องศา Go Green ช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านสู่กำลังภัยพฤหัสบดีที่ 3 ตุลาคม 2567 อย่างไร ไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่กระทำกับเราเพื่อเห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับ ก็ 24 ชั่วโมงหน้าครับจับตากันต่อกับกรณีที่ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมทางด้านตะวันออกของภาคเหนือสปป.ลาวและอีสานครับแล้วก็ได้ดันให้ร่องมรสุมหรือร่องฝนเลื่อนลงมาพาดผ่านที่บริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนอีสานตอนล่างและลาวใต้นะครับคุณผู้ชมทำความเข้าใจง่ายๆแบบนี้ก็คือว่าการลงมาของร่องมรสุมแบบนี้ก็เท่ากับว่าแนวฝนหลักๆครับก็จะย้ายตามลงมาในบริเวณตอนกลางของประเทศด้วยนะครับใครอยู่เหนือแนวร่องมรสุมขึ้นไปจึงเตรียมเลยครับจะมีฝนน้อยลงก่อนใครเพื่อนและที่สำคัญเตรียมรับโปรความเย็นจากธรรมชาติด้วยการจะมีอากาศเย็นลงในตอนเช้าพฤหัสบดีที่ 3 ตุลาคมก่อนด้วยนะครับแบบนี้ครับแน่นอนใครอยู่ใต้แนวร่องมรสุมลงไปท่านจะอยู่กับบริเวณที่เกิดการปะทะกันของอากาศเย็นกับอากาศร้อนชื้นที่มีในไทยครับดังนั้นต้องเตรียมรับมือกันต่อกับอากาศแปรปรวนในลักษณะฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงระวังฝนจะตกหนักบางพื้นที่ได้ในภาคเหนือและภาคอีสานครับส่วนภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลและภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักบางแห่งครับสำหรับสถานการณ์ความรุนแรงของฝนในวันพฤหัสบดีนั้นก็จะเบาลงกว่าฝนแปรปรวนที่เกิดขึ้นในวันพุธที่ 2 ตุลาคมนะครับสำหรับภาคใต้ครับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมอยู่ด้วยกำลังปานกลางฝนหลักๆฝั่งอ่าวไทยจะอยู่ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปนะครับฝั่งอันดามันก็จะอยู่กับ 6 จังหวัดอันดามันเลยแต่ฝนไม่ได้มีความรุนแรงอะไรมากนะครับเช่นเดียวกับคลื่นลมทะเลครับมีแค่อันดามันตอนบนเท่านั้นที่จะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณอื่นๆคลื่นจะสูงประมาณ 1 เมตรแต่ขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเพราะว่าคลื่นจะสูงได้มากกว่า 2 เมตรทั้งอันดามันและอ่าวไทยเลยนะครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จะนำสู่การเตือนภัยสภาพแวดล้อมพฤหัสบดีที่ 3 ตุลาคม 2567 ดังนี้ครับ 3 ตุลาคมยังอยู่ในช่วงเวลาเตือนภัยระวังอันตรายมีฝนตกหนักถึงหนักมากจากอากาศแปรปรวนเปลี่ยนฤดูที่ลมหนาวแรกแผ่ลงมานะครับเปิดรายชื่อจังหวัดเสี่ยงในที่วันที่ 3 ตุลาคมเหลืออยู่น้อยมากแล้วนะครับเนื่องจากเป็นวันสุดท้ายของรอบเตือนภาคเหนือครับมีแค่ 2 จังหวัดที่แม่ฮ่องสอนและตากครับอีสานไม่มีการเตือนอะไรพิเศษนะครับส่วนภาคกลางยังเยอะสุดครับก็คืออยู่ที่อุทัยธานีชัยนาทสระบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามกรุงเทพปริมณฑลเช่นเดียวกับภาคตะวันออกครับยังต้องระวังยกภาคก็คือที่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดและภาคใต้ให้ระวังที่ตอนบนนะครับเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรครับการระวังอันตรายนี้ก็คือเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มครับส่วนเรื่องของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนั้นให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะครับเตือนเตรียมตัวหนึ่งครับรับมือกับอากาศเปลี่ยนแปลงจากที่บอกว่าอีสานและลาวจะได้รับโปร อากาศเย็นลงนิดๆก่อนนะครับตั้งแต่เช้าวันพฤหัสบดีครับแต่ตลอดทั้งรอบอากาศจะเปลี่ยนแปลงนี้ก็คือจะเกิดขึ้นในช่วง 4-8 ตุลาคมครับที่จะทำให้ไทยตอนบนมีฝนลดลงภาคเหนือและอีสานก็จะมีอากาศเย็นลงกับมีลมแรงนะครับภาคเหนือและภาคกลางตอนบนจึงเตรียมมีอุณหภูมิลดลง 1-3 องศาในตอนเช้าครับอีสานอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเลยครับที่เหลืออาจจะได้รู้สึกแบบเย็นๆนิดๆนะครับส่วนภาคใต้ระวังครับร่องมรสุมจะเลื่อนลงไปพาดผ่านอยู่ที่ภาคใต้ตอนบนชาวใต้จะกลายเป็นคนที่เจอกับฝนมากขึ้นและตกหนักขึ้นแทนในช่วงสุดสัปดาห์นี้ได้นะครับส่วนก่อนรับโปรอากาศเย็นลงครับชาวเชียงรายริมแม่น้ำกกในอำเภอเมืองเชียงรายเวียงเชียงรุ้งแม่จันดอยหลวงและเชียงแสนนะครับวันนี้ถึง 9 ตุลาคมต้องระวังน้ำกกจะล้นตลิ่งอีกครับเพราะว่ามีฝนตกหนักเกิดขึ้นที่ต้นน้ำที่แม่อายเชียงใหม่นะครับและก็ที่ตัวเมืองเชียงรายขณะที่คนริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาคลองโผงเพงอ่างทองและคลองบางบานพระนครศรีอยุธยาก็ต้องระวังน้ำล้นตลิ่งวันนี้ถึง 5 ตุลาคมด้วยจากฝนที่มีการตกตอนกลางๆของประเทศเพิ่มขึ้นครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้กับโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยโดยสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel 5 Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้เพราะนี่คือ360องศา Go Green สวัสดีครับ